สวัสดีครับ จ่าเอ็มนะครับ วันนี้มี เอฟ ซี จากสหรัฐอเมริกานะครับ พี่แอ๋วนะครับ ได้ฝากเงินมาให้ ยายอุ่นนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ก็เดี๋ยวเอ็มเป็นสะพานบุญให้นะครับ ฝากมาให้ยายอุ่นนะครับ ครับ ครับ
แล้วถ่ายรูปใหญ่ อืมมาจากสหรัฐอเมริกานี่
สหรัฐครับ พี่แอ๋วนะครับ
อ้าว เอฟ ซี อันอยู่สหรัฐเนาะอันเอาเงินมาเหอะยายก็มา
ครับ
ทำบุญน้ำยายก็สาธุโมทนาเนาะ เฮ้อมีความสุขความเจริญเด้อมีอัน <coughs> ความทุกข์อย่าได้ความใครอย่าบีเด้อเออมีความ ไปหาเงินเฮาได้มือกำหาคำเฮาได้มือกอบหอบกินหอบทานเด้อนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเบนฝ่ามือเฮาได้แก้วมณีโสโทนหายาผ่านมานหาย
มันหวาน
ยาบเบดเด้อ
ป้ากินไม่ได้
ไปทางน้ำเฮาได้ผู้ซอยเฮอไปทางดงเฮาได้ผู้เฮงข้างไปกลางบ้านผู้ใต้ตาน้ำผู้รักเขาเฮอผู้เบอร์ขอปั่นไปมีท่านเฮามาทรงมาหยืนเด้อเฮอ
กินทั้งข้าว กินโลด
<coughs> มีแต่ความสุขความเจริญเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ห่วยเปิ้ล
ครับสา
สาธุ
ธุครับ
เปิ้ลคือเห็นคือเมียงมาพูดเขาเจ้าแน่ล่ะ
มีได้ไฟ